สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์ซ่อมแว่นตาท่าช้างนะครับ จะมาสาธิตการล้างคราบกาวนะครับ เลนส์ของลูกค้า ตัวนี้นะครับ กรอบของลูกค้าหักมานะครับ แล้วลูกค้าติดกาวมาเยอะเลยครับ สภาพย่ำแย่มากครับ ผมดูให้ดูเบื้องต้นนิดนึงนะครับ นี่คือสภาพเลนส์นะครับ แว่นที่ลูกค้าหักแล้วติดกาวนะครับ เตือนไว้เลยนะครับ แว่นหักห้ามติดกาวนะครับทำให้เราซ่อมได้ยากขึ้นแล้วกาวก็จะมาเลอะที่เลนส์ทำให้เลนส์เรามีความเสียหายขึ้นครับ มาดูวิธีการล้างคราบกาวออกนะครับเดี๋ยวลองดูครับ ผมเอาเลนส์ออกมาจากกรอบก่อนนะครับ นะครับ ชิ้นงานของเราจะมีคราบกาวเยอะเลยนะครับ ผมใช้ตัวอะซิโตนนะครับ บ้านเราเรียกว่ายาล้างเล็บก็ได้นะครับ นี่คือยาล้างเล็บนะครับนะครับ สูตรเคมีทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าอะซิโตนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันจะออกไม่ออกนะครับ ผมใช้สำลีนะครับ จุ่มอะซิโตนนิดนึงนะครับ ดูนะฮะ ค่อยๆเช็ดนะครับฮะดีขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ ดีขึ้นแล้วเห็นไหมฮะนี่ฮะดีขึ้นแล้วนะครับนะครับ ถ้าโดนไม่นานนะครับ สามารถเอาออกได้นะครับ แต่ถ้ามันโดนนานมากแล้วนะครับ ค้างเป็นเดือน มันจะเอาไม่ค่อยออกแล้ว เห็นไหมฮะ ออกแล้วฮะ เห็นครับ ออกแล้วครับ เห็นไหมครับ เบื้องต้นนะครับ วิธีการล้างคราบกาวนะครับ กาว กาวตาช้าง กาวช้างนะครับ หรือบางคนเรียกว่ากาวร้อน กาววิทยาศาสตร์นะครับเนี่ยสะอาดละนะฮะครับเช็ดนิดนึงออกหมดแล้วฮะครับอ่ะโอเคอ่ะลองเอาไปใช้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ ลูกค้าลองไปใช้ดู แต่เตือนก่อนนะครับ เอาเลนส์ออกมาจากกรอบก่อนนะครับแม้ถ้าเราไปเช็ดจากกรอบโดยตรงนะครับ เดี๋ยวสีกรอบเราหลุดหมดนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะซ่อมให้ลูกค้านะครับ กรอบตัวนี้เป็นไทเทเนียม เดี๋ยวจะเชื่อมไทเทเนียมนะครับ เชื่อมกรอบไทเทเนียมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะประกอบให้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ